สวัสดีครับชาว BadNessGamer ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ทำงานในเกม Overwatch นะครับผมซึ่งตอนที่ผมเล่นตอนนี้คือภาค1นะครับผมซึ่ง Overwatch ภาค2เนี่ย Soldier 76 หรือว่าทหาร 76 นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสามารถมากๆครับในภาค 2 ไม่ว่าจะเป็นแข่ง Overwatch League ที่เขาแข่งกันอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ในส่วนของ gameplay ที่ผมเคยเล่นไปใน Overwatch ภาค2นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถมากๆนะครับในภาค 2 คือมีประโยชน์สุดๆนะแต่ในภาค1เนี่ยมันจะมีประโยชน์แบบนั้นไหมเราลองหยิบมาเล่นดูในภาค1นะครับโอเคซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับซึ่งในส่วนของ skill เอ้ยเดี๋ยวนี้มีกดเล่นอย่างนี้แล้วเหรอแต่ไม่รู้เลยเนี่ยไม่เคยดูโอ้โหนี่ตั้งแต่ interface สมัยไหนเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี skill ค่อนข้างครบและเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากไม่ว่าจะเป็นปืนที่สามารถยิงได้รัวๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Tactical Visor ที่เป็น ultimate เป็นการล็อกเป้าแบบ aimbot นั่นเองแล้วก็สามารถวิ่งได้นะครับแล้วก็มี ยาฮิลตัวเองได้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของคลิกขวาที่เป็นจรวดก็เป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างครบเครื่องแต่ว่าในภาคหนึ่งเนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่า ประโยชน์อาจจะไม่เยอะเท่าภาค2ไปลองดูกันเลยว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับโอ้โหเข้ามานี่คือแบบเล่นเลยใช่ไหมฮะโอเค Raw Soldier Now เล่นแบบไรนี่เลยมาฮะโหลดละ อ่ะโอเค เสียงปืนได้มาฮะโหลดนึงฮะมีอันนี้ใช่ไหม ใจเย็นเพื่อน โอ้ damage มันแรงจังเลยเพื่อนชุบเพื่อนชุบ thank you ครับเพื่อนเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปตายอีกรอบนะ ยิงไปอุ้ยบัชชันตายแล้วบัชชันภาคนี้ยังเดินไม่ได้นะฮะบัชชันภาคนี้ยังเดินไม่ได้โอเคผมวิ่งขึ้นข้างบนก่อน โอเค โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ว่าไงเพื่อนไม่ตาย โอ้โหโอ้โหน่ารำคาญกว่า โอ้โหผมโดนลุมยิงอยู่คนเดียวเลย <laughs> 4 ตัว นึกว่า feeling ในการเล่นภาคนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งเลย ผมบอก gameplay จะช้ากว่านะฮะ ว้าว หลวมหนึ่งเพื่อน ปั๊มยาไปครับปั๊มยาสู้ ไม่โดนอีกแล้วเอ้าเพื่อนตายแล้วเหรอ ยิงไปครับเพื่อนยิงไป โดนไหม ultimate มาแล้วนี่หว่า โอริสาไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ <laughs> ในภาคนี้เนาะถ้าเทียบภาค2นี่โอริสาถึกกว่านี้เยอะฮะ โอเคไปไม่ได้อ่ะโอเคต้องดันไปกับเพื่อนฮะ โอเคโอเค อันนี้ก็ โวฮอกว่ะ อันก็เอาเลยแล้วกันครับ I got you in my sight ฮะ เอาหลังก่อนเอาหลังก่อนไม่ตาย กลับก่อน ยิงก่อนฮะ ฮิวก่อนฮิวก่อน ลำบากจัด ultimate เยอะมาก โอ้โหมีโล่ว่ะ มีโล่มีโล่ ยิงมายิงมาเรื่อยนี่ <laughs> โอ้ที่สามไม่ถึงขนาดนั้นแล้วนะครับอย่าลืมอย่าลืมโทษทีอย่าลืม มันฮิวมาเอ้ยมันเอาฮิวไม่ทันอีกอยู่ไหนวะซ้ายบนเหรอ ซ้ายบนเหรอครับ มาเลยเพื่อน โอ้ไม่โดนเลยผมขี้ขวาไม่โดนแล้วฮะ บอบไปแล้ว จะตายแล้วน่ะนัดเดียว ฮิวเพื่อนก่อน โอ้ไม่น่าไหวผม กลับก่อนเพื่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เมมาแล้วจ้า ยิงเลยครับ เอ้าโดนฮุกเฉยเพื่อนชุบขอบคุณมาก ทีมดีทีมดี สวยฮะอัดหน้าเลยครับอัดหน้าเลยครับ คุณอย่าลืมว่าคุณไม่ถึกแล้วนะฮะเอ้ยคุณไม่ถึกนะฮะภาคนี้ต้องรอภาค2นะภาค2คุณถึงคุณจะถึกนะฮะ โอเค มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ step การเล่นก็คือต้องเล่นอย่างนี้จริงๆนะต้องวิ่งไปวิ่งมาในการยิงนะครับมันไม่ใช่เกมที่แบบ ไม่ใช่ตัวละครที่แบบเน้นยืนหลังโล่เท่าไหร่นะ เก็บวิ่งขึ้นบนฮะเพราะว่าตัวละครมันพลิ้วไงอ้าวสวยมากโอ้เซนโหดอยู่ สวยเพื่อน ว่าไงโอริสาเคยกลัวไหมล่ะอย่าฮุกก็พอโอ้จะโดดลงมาข้างล่างเมื่อกี้ <laughs> sorry คือพอไปเล่นภาค2มาแล้วอ่ะผมรู้สึกเลยว่า โซเจอร์มันก็เก่งเนาะ คือแต่ก่อนอ่ะผมเล่นโซเจอร์ผมรู้สึกว่าผมจะเล่นง่อยกว่านี้มากครับแต่ว่าพอเล่นภาค2รู้สึกว่าโซเจอร์เป็นตัวละครที่ประโยชน์นะพอเล่นภาค1ก็คือถามประโยชน์มันเยอะไหมมันก็โหดแหละนะครับแต่ว่า มันอาจจะเล่นได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในส่วนของอะไรนะในส่วนของแท้งอ่ะมันตายง่ายแล้วไงในภาคเนี้ย มันไม่เหมือนในภาค2ภาค2แท้งคือแบบยิงไปนะฮะเอาเพื่อนดันจนถึงจนเข้า payload ว่ะอ่ะสวยอยู่ดิครับอย่างนี้สวยอยู่ฮะ โดนหัวนัดหนึ่งโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ถอยก่อนถอยก่อน ว่าไงล่ะเพื่อน ไม่กลัวไม่กลัวโอริสาไม่น่ากลัวครับบอลเลยโอริสานี่กลายเป็นตัวแบบไม่น่ากลัวไปเลยฮะ ว่าไงล่ะเพื่อนสวย หิวก่อนหิวเต็มหิวเต็มโหยิงมันนะพอมาเล่นดูรู้สึกว่ายิงมันขึ้นเยอะแต่จริงโซเจอร์เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เนี่ยนะมาแล้วไอ combo ที่แบบทำให้โซเจอร์เล่นยากครับก็คือนี่ครับแท้งฮะแท้งที่ถือโล่นะเยอะๆอย่างเงี้ย โอเคเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะแต่ยังไงโซเจอร์ก็เป็นตัวละครที่ถ้าคุณยิงโดนนะฮะยังไงก็เป็นตัวละครที่น่ากลัวมากเพราะว่าการยิงมันต่อเนื่องนะฮะมันจะแตกต่างกับตัวอื่นที่แบบ damage การยิงไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนี้นะ ยิงก่อนครับ ultimate เรียบร้อย I got you เลยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไปเลยครับผม ยิงบ๊อบไปเลยครับเอาบ๊อบให้ตายฮะยิงทุกอย่างเพื่อนมาเลยครับ ตายครับโอ้คาบ้านคาช่อง อุ้ยมันก็โหดอยู่นะมาเล่นภาค2ก็โหดอยู่นะเอ้ยเล่นภาค1ก็โหดอยู่นะ พอเล่นเป็นรู้สึกรู้สึกพอเล่นดีขึ้นเยอะแล้วหน่อย <laughs> แต่ก่อนนี่เล่นอย่างไก่ โอ้ยเอ้ยเพื่อน มาดิเพื่อน สวยครับ ตายเพื่อนโอ้ ฮิวก่อนฮิวก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่ทันไม่ทันคือในภาค2เนี่ยโซเจอร์วิ่งเร็วกว่านี้นะ บอกไว้ก่อนนะ <laughs> Experience 10 Quality ฮะ ตายเพื่อนสวย ก็ยูนไม้ซ้ายตายครับสวยมาก สวัสดีเพื่อนตาย ตาย ทำยาก่อนดันเลยเพื่อนดันเลยดันเลยผมคุ้มกันให้ตาย <laughs> เอ้ยยิงมันอยู่นะ โอ้ ยิงโหดอยู่ครับโอ้หมื่น damage เลย อุ้ย ยิงมันจัดทีมดีครับทีมดีด้วยนะครับ เล่นกันดีมากสุดยอด play the game เป็นของบัตชั่นครับน่าเป็นตอนยิงรัวๆเลยปะ สุดยอดอ๋อเป็นช็อตที่ ดัน payload ครับ push the payload ตั้งป้อมแล้วยิงฮะ เรียบร้อยเลยเข้า payload แบบชิวๆ เฮ้ยแต่ยิงมันอยู่นะฮะอ้าวแล้วโซเจอร์ไม่สนใจเขาเลยเหรอ อะไรครับเนี่ยโอ้ killstreak 19ครับ ดูเดือดดูเดือดดูเดือด โอเคครับลุยกันต่อฮะกับดันฮานามูระครับกับฝั่งบุกพอมาเล่นดูแล้วมันก็ สนุกนะ ยิงเดือดนะ คือถ้าอีกฝ่ายไม่มีโล่อะโซเจอร์จะเป็นตัวละครที่แบบยิงชิลมากครับเหมือนในภาค2เลย อะ <laughs> เหมือนในภาค2เลยนะครับคือถ้าได้ยิงถ้ามีระยะให้ยิงอะครับ โซเจอร์เป็นหนึ่งตัวที่ยิงมันมากครับ มันแบบมัน ครับผม <laughs> แต่ถ้าศัตรูยืนหลังโล่เนี่ยคือยังไงโซเจอร์เป็นตัวละครที่ สู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยจริงๆและยิ่งโล่ในภาคเนี้ย มันจะค่อนข้างด้วยความที่มันมีตัวละคร2ตัวมีแท้ง2ตัวนะครับทำให้โซเจอร์ตัวละครที่ อาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพมากขนาดนั้นเพราะว่า ultimate อะได้แต่ว่าโล่มันกัน แม้ว่าจะสามารถ burn โล่ได้ก็ตามฮะแต่ยังไงก็ตามฮะยังไงก็มันยิงมาอีกแล้ว แม่นจังเลยเพื่อนขอบคุณครับ <laughs> เป็นภาระทีมมาเกมนี้ โอ้ my god ฮีนก่อน อยู่กับดาบุคุโร่ด้วย ไม่โดนไหมโดนไหม ยิงก่อนยิงก่อน จะตายตัวหนึ่งสวยสวยอยู่แต่ไม่ตายฮะเมื่อกี้ พยายามยิงอยู่พยายามยิงอยู่พยายามยิงอยู่ โยนฮิวไปครับ แล้วผมก็ยิงทุกแม่นทุกเม็ดแล้วนะตอนศัตรูเขานี่เนี่ย จะตายซาเลียตายเมื่อกี้ รอก่อน เข้ามาเพื่อน ultimate มาแล้วนะ สวยแล้วฮะตายหนึ่งแล้ว ก็อยู่เลยครับสวยฮะอย่างนี้ยิงชิวเลยฮะอ้าวหมดแล้วเหรอ อ้าว
Get over here.
อันนาไปไหนล่ะโอ้เมื่อกี้ combo อีสปอร์ตนะหายหมดเลย <laughs> หายหมดตี้อ่าฮะก็เป็นตัวละครที่ ultimate ทีคือบอกเลยว่าชิวๆนะ ultimate ได้ครับถ้าศัตรูแบบไม่มีโล่หรือ combo กับพวกตัวอะไรต่างๆนี่คือบอกชิลมากแต่ถ้าแบบ ultimate แล้วศัตรูกลางโล่นี่บอกเลยว่าเหงาครับ <laughs> ultimate แล้วเหงาแน่นอนนะสำหรับโซเจอร์นะเพราะว่า ตัวละครที่ พอไม่มีพวกโล่อะพอมีโล่อะสู้ไม่ได้เลยเพราะว่ากว่าจะ burn โล่ฮะแต่จริงโซเจอร์ก็เป็นตัวละครที่ปรับมาเยอะนะ ถ้าเกิดใครเล่นตั้งแต่แรกๆอาจจะรู้แล้วว่าโซเจอร์ปรับมาเยอะมากครับตอนนี้เขาปล่อยโล่ให้ผมยิงเงี้ยเหรอ มาเพื่อนไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอาตายนะตายก็ได้ครับอย่างงี้โอ้เพื่อนให้ขอบคุณมาก โอ้ แล้วผมมาเจอ เอาติ๊กไม่ได้ <laughs> ผมไปกดเมาส์กลางติ๊กเฉยเลย มันติ๊กบอได้เด้อ โอ้เออไม่รอดคือเมื่อกี้อยากจะติ๊กแบบเอาเพื่อนทุบอีกแล้วคือเมื่อกี้อยากจะติ๊กแบบว่าศัตรูอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยติ๊กไม่ได้ลืม จริงระบบติ๊กมันควรจะมีตั้งแต่ภาคหนึ่งอะนะจริง ทำให้แบบเราสามารถไอ้นี่กับเพื่อนได้นะครับ แต่ไงก็ตามนะมันก็คือ quick play นะนี่บอกไว้ก่อนนะ คือยังไงการเล่นใน quick play กับ rank มันก็คนละ feel กันอยู่แล้วนะ แต่ถ้าแบบเล่น quick play เล่นได้ไหมสำหรับโซเจอร์ชิวๆเลยครับตอนเนี้ย แต่ขอแค่อย่างเดียวครับยิงให้โดนนะ อุ้ย ต้นเซิร์ฟกับเพื่อนไม่ต้อง hammer เอาไอ้กอดยูโอ้ดูจะปาหลบไม่ทัน เห็นไหมเนี่ยพอมีโล่เห็นไหมเนี่ยครับแทบจะรับ damage ได้เต็มที่ฮะเนี่ยแทบไม่มีใครตายเลยเห็นไหม คือถ้าไม่มี combo กับใครเนี่ยโซเจอร์เป็นหนึ่งตัวละครที่ เห็นได้ชัดว่า
I don't quit till the fight's done.
การ ultimate ฆ่าใครสักคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่ได้ combo นะในภาคหนึ่งนะครับในภาคหนึ่งจะค่อนข้างชัดเจนมาก นะด้วยความที่แบบ แท้งมันมีโล่กันอะแล้วโล่มันก็ ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะ โอ้โห เอานี่ก่อนนะ โอ้ แม่นจัดแม่นจัดเกนจิโหดจัดเกนจิโหดจัด เห็นไหมเนี่ยเจออย่างเกนจิอย่างเงี้ยก็สู้ลำบากแล้ว นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ในระยะใกล้ๆอ่ะคือถ้าแบบคุณไม่แม่นจะถึงแบบโอ้โห aim ขั้นเทพจริงอ่ะ เจอเกนจิอะไรก็สู้ลำบากครับถ้าเกิดเขา step ดีกว่าเรานะสู้ยากแน่นอน นะครับเพราะว่าเรากว่าจะยิงกว่าจะเขาตายเขาคลิกขวาใส่เราโดนหัวนี่คือแทบจะชุดเดียวเลยนะโชะตายเลยนะ กับเราที่แบบเนี่ยก็ค่อยยิงเนี่ยนอกจากจะยิงชุดหนึ่งแล้วก็คลิกขวาโดนอ่ะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันก็กว่าจะตายอ่ะต่อให้คลิกขวาใส่โดนยังไงก็ <laughs> ใช้เวลาฮะ เบิร์ดเอ้ยจะ burn โล่ตายเฉยเลย ผมโดนเพื่อนชุบประมาณ10 รอบแล้วเกมนี้ ยิงมาก่อนฮะยิงมาก่อน แคสซิดี้ ยิงมาก่อนเพื่อนยิงมาก่อนฝั่งนู้นก็โล่จังเลยเพื่อน Hammer down แน่ผมว่าเดินมาอย่างเงี้ย hammer down แน่ ยิงมาก่อน damage มาแล้วเพื่อน damage มาแล้ว จะกลายเป็นต้นเซิร์กไหมไม่น่าจะมีประโยชน์ตรงนี้นะครับแต่วูซาเลีย โอ้ไม่ไหวไฟเลตวิวครับ สวยครับเพื่อนเอาให้หมดครับเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดสวยมาก สวยครับหมดตี้ฮะเรียบร้อยเคลียร์ฮะ team kill เห็นไหม ultimate พอเมื่อกี้มีอะไรป้องกันคือ ก็ลำบากเห็นไหมในภาคเนี้ยจะลำบากกว่าภาค2เยอะภาค2ก็ ultimate ได้นี่คือแบบคือถ้า แทงไม่ได้อยู่ด้วยอ่ะ จบเลยนะ แทบหมดตี้นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันก็มีในส่วนของการ buff อะไรต่างๆที่ทำให้การ gameplay ของภาค2ก็จะแตกต่างกับภาค1พอสมควรนะ อีกสักเกมหนึ่งมาแม่เดี๋ยวคลิปสั้น <laughs> แต่ยิงมันจริง มาครับผมลุยกันต่อครับกับ Soldier 76 นะก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมบอกครับ <laughs> มันโหดตรงที่ว่าถ้ายิงโดนเนี่ยคือก็ damage มันต่อเนื่องแต่ว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์แบบต่อเนื่องขนาดนั้นนะแล้วผมลืมโทษอุ้ยฮันโซ ตายเลยเนี่ยโอ้ อะไรวะ ยิงก่อนเลยฮะ ฟาราเหรอ ไม่ใช่ไหม สวัสดีเพื่อน สวย นะพอยิงไม่โดนก็คือไม่โดนนะถ้าไม่โดนก็คือแบบเนี่ยแทบจะไม่มี damage เลย <laughs> โอเคปั๊มยาฮิวเพื่อนก่อน โอเค อุ้ยเพื่อนตาย let's go โอ้เพื่อนใจเย็นใจเย็นเฮ้ยตายก็ได้ครับเห็นตัวลอยอย่างนี้คือตายแน่นอนแต่การที่ฝั่งตรงข้ามไม่มีโล่เนี่ยโซเจอร์ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าหยิบนะครับในภาคหนึ่งนะแต่ในภาคสองมันน่าหยิบมาเลยล่ะ โหดเกิน แฮมเมอร์ก็เป็นหนึ่งตัวที่แทบไม่เห็นเลยนะในภาคสองนี่คือแทบไม่เห็นจริงอะ สวยเพื่อนไปเลย ข้างหลังเหรอเกนจิวะ damage ปะเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ โอ้โหโห ยิงก่อน เห็นไหมพอมีเกนจิปุ๊บการเล่นของเราก็เริ่มลำบากแล้ว เพราะว่ามีตัวมาก็ค่อย flank เรามาตอดเราเราก็ต้องหันมาโฟกัสเขาซึ่งเกนจิเป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มีในส่วนของ reflect ที่สามารถปัดกระสุนของโซเจอร์ได้ เห็นไหมล่ะก็พอเจออย่างเงี้ยในภาค 1ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับแต่พอภาค 2 มันก็จะ <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> แท้งก็น่ากลัวกว่านะครับก็จะโอ้โหเป็นเกมยิงแท้งเยอะนะผมว่าภาค 2อ่ะจะยิงแท้งหนักกว่านี้เยอะเลยครับแต่ภาคนี้คือเรายังแบบมีแบบการได้ยิงกับ DPS บ้างได้ยิงอะไรโอ้โหภาค 2นี่คือแบบแท้งโดดมาทีนี่แบบ ยิงกันเพลินๆแล้วถึกด้วยฮะแท้งภาค 2เนี่ยถึกจริง โอริสานี่คือภาค 1นี่เปราะบางเลยฮะ <laughs> เปราะบางจัดๆเลย เอาหน่อยเพื่อน ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนฮะเดินไปกับเพื่อนหน่อยฮะ โอ้อะฮะ อะไรวะยังอุตส่าห์โดนอีกนะ ฮันโซยังเป็นหนึ่งตัวที่ถ้าใครยิงโดนหัวคือแบบก็คือจบเลยนะเป็นตัวละครที่แบบ one shot kill จริงๆนะผมก็ยอมรับนะในตรงนี้นะมัน one shot kill จริงๆนะครับ โอ้โหมันยิงจากข้างบน Damn it โอ้โหสุดยอดโดนอยู่คนเดียว พอแบบ เรียกว่าไงอะพอเล่นมาสักพักฮะเริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่แบบ OP หรือโหดในขนาดนั้นในภาคนี้เนาะ แต่ในภาคไอเนี่ยโหดจริง ในภาค 2อ่ะโหดจริง โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนโอ้โหอย่างนี้ยูกาโดคุโรตายครับ <laughs> แล้วด้วยความที่มันมี6ตัว คือแบบพอมีอะไรเกิดขึ้น DPS หรือว่า sup กำลังโดนยิงเงี้ย เขาก็ยังมาช่วยกันได้นะเพราะว่ามีแท้ง2คนอ่ะใช่ปะ ไอ้ก็สู้ได้นะ แต่ถ้าแบบมีตัวเดียวอ่ะมันสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าแท้งไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะมีใครมาช่วยคุ้มกันในส่วนของ ไอ้นี่ฮะ โอ้ยิงก่อนยิงก่อน ก็อดยูหน่อยไหมครับ สวยมากเพื่อน สวยมากอย่างนี้เยี่ยมเลยบูทอย่างนี้ไปเลยครับชิวๆไปเลยฮะเกนจิข้างหลังฮะ มันต้องเดินมาแหละ เซนต้าไม่น่ายากครับยิงสบายอยู่ ในภาค 2 ถึงแบบโหปรับซะโหดเลยนะสวยครับเพื่อน ดันก่อนฮะเดี๋ยวผมยิงไกลก่อนยิงไกลก่อนไม่มา ยิงก่อนฮะยิงก่อนยิงก่อน โดนไหมเพื่อน ตอดไปก่อนตอดไปก่อน ถ้าไม่มีซาเลียก็ไม่ค่อยน่ากลัวฮะ ไฟเลตวิวเลยฮะเพื่อนดูดเลยครับ แต่ว่าเอาตายฮะ แต่ว่าเอา point ก่อนไม่ใช่หรอก <laughs> เอา payload ก่อน ยิงตัวนี้ก่อนเลยฮะ เนี่ยยิงนี้ก่อนเลย support ยิงสบายฮะบอกเลย เอาก่อนเอาก่อน โอ้ไม่ได้หรอกเพื่อน ยิงมาครับเพื่อนตายไปสวย ตอดไปตอดไปตอดไป อุ๊ยเอ้า ฮันโซพี่มาจากไหนครับเนี่ย เจอตัวอ้อมหลังมานี่ <laughs> เหงาเลยช็อตตะกี้คือพี่แกโดดข้ามรูมาแล้วก็โดดลงมายิงอะโชว์เดียวตายเลยไปมาละ จริงๆรอ nano boost ก็ได้นะเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าโหดมาก โอ้โอ้นี่ก็แม่นยังเลยเพื่อน สวยมากครับพาร์ทว่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆ ก็ยิงก่อนเลยนะ จะตายซาเลียไอ้อนาตายอนาตายสวย สวยอยู่เพื่อน จะตายจะตายนั่นเดียว ตายสวย อย่าแม่นเพื่อนอย่าแม่นอย่าแม่น สวยอยู่สวยอยู่ โอ้มันเขาบูทนู่นเลยเหรอ บูทนู่นเลยเหรอครับได้แล้วมั้ง สวยครับเรียบร้อยฮะ ก็ดูเดือดพอสมควรเห็นไหมแต่พอแบบมีตัวที่แบบมาปวดเรามาทำอะไรเราเนี่ยก็คือลำบากพอสมควรนะแต่ก็มันก็ยังเป็นตัวที่ยิงสนุกครับ สุดยอดนะสำหรับ Soldier นะ อ่ะโอเคครับผมก็มานี้แล้วกันครับกับ Soldier 76ครับในภาค1เนี่ยก็พอเล่นดูแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง เล่นดีขึ้นนะครับ <laughs> ถ้าเล่นภาค2ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันโหดมันโหดขึ้นเยอะแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยมันปรับให้โหดขึ้นไม่ใช่นะฮะมันก็คือโหดเหมือนเดิมแหละแต่แค่ว่าผมไม่ค่อยได้มาเล่นเพราะว่า ถ้าเกิดเป็น rank อะ competitive อะมันจะเล่นตึงกว่านี้เยอะและ Soldier เนี่ยถ้าเกิดยิงไม่แม่นจริงๆอะ มันก็จะเล่นลำบากมากเพราะว่า พอเป็น competitive อะมันจะไม่มีใครแบบต่างคนต่างเดินแล้วทุกคนต่างต้องแบบเล่นกันแบบเป็น team fight พอสมควรซึ่งพออีกฝั่งหยิบโล่มาเยอะๆอย่างเงี้ย Soldier ก็จะแทบจะไร้ประโยชน์มากถ้าเจอ comp โล่นะหมายถึงแบบเจอ comp โล่คือไร้ประโยชน์จริงๆคือยิงยังไงก็แบบไม่แตกอ่ะคือยิงไปครับกดไป 4-5 แม็กก็ไม่พังทำให้แบบเราอาจจะเสียจังหวะในการจัดการ damage ทำ damage ใส่ตัวอื่นด้วยนะครับก็ในภาค2มีประโยชน์มากแต่ในภาค1ก็มีประโยชน์ครับถ้าไม่เจอ comp โล่ก็มีประโยชน์มากๆเหมือนกันนะครับโอเควันนี้มาในรายการเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับไปจอง gongza ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับผม